เยาก็เช่นกันค่ะ จังหวัดพะเยาจัดพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาค่ะ เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ และประชาชนจิตอาสาพระราชทานจังหวัดพะเยาค่ะ ประกอบพิธีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาค่ะ
วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวตรงกับวันที่ สามสิบ พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายด้าน เช่น ด้านการศาสนา การศึกษา ประเพณีและวัฒนธรรม พระองค์โปรดให้สร้างหอพระสมุด ทรงปฏิรูปการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย นอกจากนี้มีการปรับปรุงการศึกษาจนยกระดับมาตรฐานถึงปริญญาตรีทรงตั้งราชบัณฑิตยสภา โดยให้จัดพิมพ์พระไตรปิฎก ฉบับพิมพ์อักษรไทยสมบูรณ์ชื่อว่าพระไตรปิฎกสยามรัฐเป็นต้นค่ะ